สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามจะทำน้ำเสาวรสนะคะ น้ำเสาวรส คั้นสดๆเลยค่ะ มีประมีประโยชน์มากมายนะคะ มีวิตามินซีสูงนะคะ เราไปดูวิธีทำขั้นตอนกันเลยค่ะ นี่ค่ะเสาวรสของเราค่ะ ที่จะทำน้ำเสาวรสนะคะ วันนี้มาดามใช้เสาวรสหนึ่งกิโลกรัมค่ะ แล้วก็น้ำตาลทรายค่ะสิบห้าช้อนโต๊ะนะคะ ใครชอบหวานเพิ่มได้ค่ะ แล้วก็เกลือหนึ่งช้อนชาค่ะ เกลือแกงนะคะ แล้วไปล้างสับปะรดกันเลยค่ะ ตัดครึ่งเลยค่ะ จะเป็นอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ พันธุ์สีม่วงก็จะมีความหวานมากกว่าพันธุ์สีเหลืองนะคะ เวลาเราเลือกเสาวรสนะคะ เราเลือกเอาลูกสีม่วงนะคะเขาจะมีความหวานนะคะ หวานมากกว่าค่ะ เราจะเอาแต่เนื้อเหลืองๆกับเม็ดนะคะ ไอ้ขาวๆเราจะไม่เอานะคะ นี่ค่ะ เราจะไม่เอา นี่ค่ะ เราจะเอาแต่เหลืองๆอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะ เนื้อเหลืองๆสวยๆเลยค่ะ อันนี้สับปะรดเราของแท้นะคะ เราจะใส่ทั้งเม็ดเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี้เราก็จะไปต้มน้ำตาลกันเลยค่ะ ตอนนี้หม้อของเราก็เดือดแล้วค่ะ เราจะใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ตามด้วยเกลือนะคะ พอเราปิดแก๊สแล้วก็ใส่เนื้อเสาวรสลงไปได้เลยค่ะ นี่ค่ะ ไหนชอบหวานมากก็เพิ่มน้ำตาลได้นะคะ นี่ค่ะ เราจะใส่ทั้งเม็ดเลยค่ะ ทำง่ายแล้วก็ประโยชน์มากมายค่ะ อะ ทำง่ายๆค่ะ ค่ะ ถ้าคนไหนไม่ชอบเม็ดนี้ก็สามารถกรองได้ค่ะ ใช้ผ้าขาวบางกรองออกได้เลยค่ะ แต่นี่ถ้าเราใส่ทั้งเม็ดก็คือว่า เป็นเสาวรสแท้ๆเลยค่ะ ไม่ใช่น้ำที่เขามีขายนะคะ นี่ค่ะ ลองทำดูนะคะเพื่อนๆ แต่ถ้าเราเลือกเสาวรสที่สีม่วงเขาจะมีความเปรี้ยวน้อยกว่าสีเหลืองนะคะ หากเพื่อนๆชอบคลิปนี้ของมาดามก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้มาดามด้วยนะคะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดรูปกระดิ่งค่ะ สวัสดีค่ะ